สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวน ทำโคกหนองนา ที่ดินติดคลองน้ำสาธารณะบนเนื้อที่โฉนด 8 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวา ในพื้นที่ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมากจังหวัด นครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่บ้านสารภีตำบลสารภีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากหมู่บ้านมาเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองครับ ที่ดินอยู่ติดถนนสาธารณะ2ด้านคือทางด้านทิศตะวันออกอยู่ติดถนนเลียบคันคลองหน้ากว้าง 60 เมตร ถนนกว้าง 5 เมตรและทางด้านทิศใต้อยู่ติดถนนลูกรังยาว 250 เมตรถนนกว้าง 4 เมตรครับ ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตรดินดีมีความอุดมสมบูรณ์ ที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 177 เมตร เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนา ทำไร่นาสวนผสมหรือจะทำเป็นสวนผลไม้ก็ได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์และสามารถสูบน้ำในคลองขึ้นมาใช้หมุนเวียนทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี คลองน้ำสาธารณะหน้าแปลงที่ดินมีชื่อว่าลำน้ำจักราช มีความกว้างประมาณ 30 เมตรครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของลำน้ำจักราชนะครับ จะสังเกตได้ว่าในส่วนของด้านข้างของแปลงที่ดินของเรานั้น จะขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาและก็ปลูกกล้วยบริเวณโดยรอบ ซึ่งท่านเองก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้2ช่องทางนะครับคือทางด้านถนนเลียบคันคลองเข้ามาจากถนนลาดยางประมาณ1 กิโลเมตร หรือเข้ามาทางตัวหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ500 เมตรครับ ในส่วนของไฟฟ้าสามารถขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาได้ หรือจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ครับ สำหรับชุมชนที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีอยู่ 3 หมู่บ้าน คือบ้านสารภี บ้านหนองปรือและบ้านดอนทะยุง ห่างจากวัด ห่างจากโรงเรียนและห่างจากอนามัยสารภีมาประมาณ 800 เมตรครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากอบต.สารภีมาประมาณ 2.4 กิโลเมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 เส้นโชคชัยเดชอุดมมาประมาณ 15 กิโลเมตร ห่างจากสี่แยกโชคชัยประมาณ 34 กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ 55 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 280 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 180,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดขอพิกัดมาดูแปลงที่ดินได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 081-413-3164 เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้นคุณภาคินพร้อมแล้ว จะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่ดินกันนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเป็นแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าเรา อยู่ติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับ เป็นถนนเลียบคันคลองนะครับ ด้านนี้นะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ แปลงที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ อยู่ติดกับ ลำน้ำนะครับ เป็นลำน้ำจักราดนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ500 เมตรนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านสารพีนะครับตำบล สารพีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่นะครับทางเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นจะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ เป็นตัวหมู่บ้านนะครับแปลงของเราจะอยู่ห่างจาก เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับมาประมาณ500 เมตรนะครับ เป็นที่นานะครับอยู่ติดกับ คลองน้ำสาธารณะนะครับเป็นลำน้ำจักราด หน้ากว้างนะครับ60 เมตรนะครับทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ ยาวตามแนวต้นยูคาลิปตัสไปเลยนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับตรงเข้าไปอีก250 เมตร อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ1 เมตรนะครับ สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับ มาขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้เลยนะครับบริเวณนี้ ทำบ้านสวนได้นะครับอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล177 เมตรนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนสีแดงๆนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับสามารถมา ทำเป็นสวนผลไม้ได้นะครับมายกร่องคันคลองนะครับ เป็นร่องน้ำนะครับ ทำเป็นสวนผลไม้ได้เลยนะครับเป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าวนะครับ อินทผลัมก็สามารถปลูกได้นะครับบริเวณนี้ ถนนบริเวณทางด้านทิศใต้นะครับของเราจะอยู่ติดถนนนะครับยาว250 เมตรเลยนะครับ สามารถเข้าออกได้2ช่องทางนะครับเข้ามาทางบริเวณถนนลาดยางนะครับ ตามแนวคันคลองมาอีกประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ด้านนู้นจะมีบ้านสวนของเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ ห่างจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับจะมาถึงแปลงที่ดินของเรา หรือจะเข้ามาทางตัวหมู่บ้านนะครับบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เป็นที่ดิน ติดกับคลองน้ำนะครับสาธารณะนะครับติดถนน2ด้านด้วยนะครับ ขายในราคาไร่ละ 180,000 บาทนะครับเนื้อที่ทั้งหมด8 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ถนนบริเวณ ทางด้านทิศใต้นะครับ ถนนบริเวณทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้นะครับจะมีความกว้างมากนะครับกว้างประมาณ 5 เมตรเลยนะครับรถยนต์สามารถสวนทางกันได้สบายๆนะครับนี่นะครับคือคลองน้ำ ที่อยู่ ติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับ มีถนนเลียบคันคลองนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับขั้นไว้นะครับแปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ ตรงตามแนวต้นยูคาลิปตัสนะครับตามแนวถนนสาธารณะนะครับไปอีกประมาณ250 เมตรนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ